สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง Teeraput channel นะครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการเปลี่ยนแปรงถ่านในมอเตอร์กระจกไฟฟ้านะครับในรถ กระบะ nissan Navara ตัวเก่งของเรานะครับเดี๋ยวมาดูว่าวิธีการเปลี่ยนอย่างไรนะครับเพื่อนๆจะได้ดูเป็นแนวทางในการตรวจซ่อมด้วยตนเองในส่วนของอาการนะครับก็คือกระจกไม่ทำงานเลยครับก็จะทำงานเป็นบางจังหวะนะครับเพื่อนๆตอนนี้ไม่ก็คือไม่ทำงานเลยไม่ทำงานเลยนิ่ง นิ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดมอเตอร์มาเช็คดูนะครับแล้วก็ อาการตรงนี้น่าจะเป็นที่แปรงถ่านเพราะว่าในบางจังหวะเนี่ยนะครับ กระจกเนี่ยลงลงได้นะครับแต่ลงไม่สุดก็สันนิษฐานว่าแปรงถ่านน่าจะหมดนะครับใน ขั้นตอนการเปลี่ยนจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ครับในขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราถอดไอ้ตัวนี้ออกก่อนนะครับจะมีน็อตอยู่ด้านในนะฮะโอเคครับแบ่งงัดได้เลยครับ ต่อไปครับเราจะงัดในส่วนของชุด control ตรงนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราถอดปลั๊กออกครับปลั๊กข้างหลัง งัดตรงกลางนะครับเพื่อนๆแล้วก็ดึงออกตรงๆครับ โอเค ต่อไปให้งัดจุดนี้ออกนะครับเพื่อนๆงัดตรงๆอ่ะอ่ะงัดเลย โอเคครับเพื่อนๆต่อไปครับเดี๋ยวเรางัดตัวนี้ออก งานแล้วงัดออก ก็ค่อยๆงัดนะเพื่อนๆมันจะมีตัวล็อกเฉยๆนะเพราะนั้นเราถอดตัวนั้นออกมาก็จะมีน็อตอยู่นะครับ หนึ่งตัวนะครับที่ที่แอบอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเราทำการถอดนะครับน็อตตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ สองตัวแล้วก็สามตัวตามลำดับครับเพื่อนๆโอเค ถอดเลย ครับก็เปลี่ยนไม่ยากครับเพื่อนๆนะ ในการถอด นะครับในส่วนของ อ่า ตรงประตูด้านข้างคนขับนะครับเพื่อที่จะเอามอเตอร์กระจกออกมานะครับต่อมาครับเดี๋ยวให้เราทำการงัดด้านข้างนะครับนะ งัดตรงนี้ออกมาได้เลยนะครับ ได้เลย ก็ให้เราทำการงัดขึ้นขึ้นมาเลยนะครับ มันจะมีตัว ไล่งัดให้ให้หลุดนะ สิ่งนู้นแหละ นะครับแล้วทำการยกขึ้นครับเพื่อนๆ โอเคครับก็จะหลุดออกมาแบบนี้ครับนะด้านในก็จะเป็นตัวกิ๊บล็อกแบบนี้ฮะ นะครับก่อนจะใส่แล้วก็มาตรวจเช็คนะครับ ว่าตัวไหนที่มันไม่มีเดี๋ยวเราใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อย่างเงี้ย นะครับโอเคครับเพื่อนๆ แต่เรามาดูด้านในกันครับว่าเป็นยังไง ด้านในก็จะมีในส่วนของซีลตัวนี้นะฮะกัน น้ำที่จะเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาออกนะครับในตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราแกะได้เลย เดี๋ยวมีน็อตยึดอยู่หนึ่ง สอง มีน็อตยึดตัวนี้ให้เราถอดด้วยนะครับเพื่อนๆหนึ่ง สอง สามตัวนะครับ อาการของตัวนี้นะครับก็คือมอเตอร์เนี่ยนะครับไม่ทำงานเลยนะครับเพื่อน ทำงานเป็นบางจังหวะ นะครับก็สันนิษฐานนะครับอาการนี้นะครับเป็นที่แปลงถ่านแน่นอนนะครับ โอเคครับ อ่ะแกะได้เลย ตัวนี้ก็นะครับแกะออกมาเลยนะครับเพื่อน แต่อย่าไปวาง ที่ใกล้ชุดสีนะครับเผื่อ เดี๋ยวกาวขี้หมาไปติดกับชุดสีแล้วก็ลำบากเลยครับ เดี๋ยวเราไปหาที่วางดีๆนะครับก็ในจังหวะที่ดึงออกนะครับก็ อย่าให้มันขาดนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็รักษาอย่าอย่าให้มันทับกันนะครับเพราะว่ามันทำให้ เวลามันติดกันแล้วนะครับดึงออกยากครับ โอเคเดี๋ยวเราไปวางไว้ด้านหลังนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆวางแบบนี้นะครับนะฮะถ้าไปวางทับกันเดี๋ยว เกิดปัญหาครับติดอีก ครับต่อจากนั้นนะครับให้เราเอาปลั๊กนะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับชุด control นะครับมาเสียบกับปลั๊กเลยครับเพื่อที่จะ นำกระจกลง นะครับเพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถขันน็อตได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเลื่อนกระจกให้มันลงมานะครับให้มันอยู่ในจังหวะนี้นะครับเพื่อที่จะ ขันน็อตนะครับขันน็อตตัวยึดกระจกออกนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ครับก็ให้เรากดสวิตช์นะครับแล้วก็ให้กระจกลงมานะครับในตำแหน่ง ตรงนี้พอดีนะครับสังเกตว่าเพื่อนๆจะเห็นหัวน็อตนะครับ นะครับตรงนี้ให้เราขันน็อตออกเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราขันน็อตตรงนี้ออกแล้วนะครับเพื่อนๆให้เราทำการดึงกระจกขึ้นมานะครับแต่จังหวะที่ขันน็อตออกเนี่ยให้เราจับกระจกไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวกระจกร่วงแตกนะครับให้เราดันกระจกขึ้นให้สุดเลยครับเพื่อนๆอ่าดึงกระจกขึ้นให้สุดเลยครับเอาละครับเดี๋ยวหลังจากนั้น ให้เราใช้เทปใสตัวนี้นะครับรั้งกระจกไว้นะครับไม่ให้กระจกร่วง ก็ให้เราใช้เทปใสนะครับในการ แปะไว้แบบนี้ครับเพื่อนๆกันกระจกร่วงนะครับ ก็ อีกด้านหนึ่งนะครับ นะแปะไว้แบบนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆส่วนของมอเตอร์ยึดกระจกนะครับจะอยู่ตรงนี้ครับมอเตอร์นะครับเพื่อนๆจะมีน็อตตรงซี่ตัวยึดมอเตอร์หนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะครับสองตัวนี้ นะครับสองตัวนี้ให้ขันออกเลยนะครับหลุดเลยนะครับส่วนตัวนี้ให้คลายหลวมไว้นะครับเพราะว่าจะขยับขึ้นนะครับไม่ต้องขันจนสุดนะครับ แล้วก็อีกสองตัวนี้นะครับ <coughs> อันนี้หนึ่งตัวนี้สองตัวนะครับตัวนี้ให้ขันออกเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ให้คลายให้หลวมเฉยๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องเอาออกโอเคนะครับโอเค ตัวนี้คลายหลวมพอ โอเคครับตรงนี้เหตุผลที่เราให้คลายให้หลวมนะครับเพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวเราเวลาจะเอาออกเราสไลด์นะครับแล้วก็มาเอาหัวน็อตมาออกรูใหญ่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับนะเดี๋ยวเราเอาสไลด์ขึ้นนะครับให้หัวน็อตเนี่ย หลุดไปตรงรูใหญ่ตรงนี้นะครับ โอเคครับเพื่อที่จะเอามอเตอร์กระจกออก ในส่วนของตรงนี้นะครับอย่าลืมเอาปลั๊กออกด้วยนะครับเพื่อนเป็นปลั๊กเสียบของมอเตอร์กระจกนะครับ เอาครับดึงปลั๊กออกเลยครับ มีน็อตสองตัวนะครับด้านล่างนะฮะเพื่อนๆอย่าลืม ขันออกด้วยนะครับ โอเคครับเราก็เอาตัวชุดมอเตอร์ กับชุดรางออกมาได้เลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามา service ในส่วนของชุดแปรงถ่านกันครับ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ครับนะฮะเดี๋ยวเราจะถอดในชุดนะครับ ฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะ service ในส่วนของ อ่าซองแปรงถ่านกันนะครับ ก็ในจังหวะนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการขันน็อตนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดสามตัวนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ ด้านนี้ด้านหลังอีกตัวหนึ่งครับ สามตัว ก็ไม่ยากครับเพื่อนๆนะฮะในการที่จะเปลี่ยนแปลงถ่านด้วยตนเองนะครับ ตัวนี้ เราทำการถอดฝาครอบออกเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆนะก็ อันนี้จะเป็นในส่วนของทุ่นของเขานะครับนะฮะทุ่นของเขาแต่เราถอดหัวหัวเขามีออกมาเลยฮะ ดึงมาได้เลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ทุ่นนะครับ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ครับเพื่อนๆ โอ้โห แปรงถ่าน นะครับ แปรงถ่านหมดเลยครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับ แล้วใส่แปรงถ่านตัวใหม่เข้าไปครับ นะครับ ในในส่วนตรงนี้นะครับ ขั้นตอนการถอดไม่ยากครับเพื่อนๆเราใช้ปากแบนสองข้างนะครับ นะงัดสองข้างพร้อมกันครับเพื่อนๆ ก็จะหลุดง่ายแบบนี้ครับ โอเคครับ เราก็ดึงออกมาเลยครับเพื่อนๆ เรียบร้อย หลังจากนั้นให้เราทำการถอดแปรงถ่านเก่าออกนะครับเพื่อนๆนะฮะมันสั้นมากเลยครับเราใช้ปากแบนนะครับ ง้างตัวนี้นะครับ ง้างออกนะครับ แล้วดึงถ่าน ออกนะครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆทั้งสองฝั่งเลยครับ โอเค ฝั่งนี้ปล่อยเลย เอาเอาไอ้นั่นออก สองฝั่งเลยครับเพื่อนๆก็สังเกตว่าแปรงถ่านมันสั้นนะครับ แล้วก็หมดแล้วนะฮะ ก็ทำให้ มอเตอร์สตาร์ทมอเตอร์กระจกทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนะครับ ตรงนี้อาการ ของมันก็คือแปรงถ่านตรงนี้หมด โอเคครับเพื่อนๆนะฮะตัวนี้ ก็ออกมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราทำการตัดแล้วก็บัดกรีครับเพื่อนๆนะครับตัดแล้วก็บัดกรีเดี๋ยวเราเอาแปรงถ่านตัวใหม่มาเทียบดูก่อนนะครับว่าตรงรุ่นหรือเปล่านะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับให้เรา ทำการลองใส่ดูก่อนนะครับว่ามันฟิตไหมนะฮะ ใส่ดู อ๋ออ๋อเออ ให้เราลองใส่ดูนะครับว่ามันมันฟิตไหมนะครับถ้ามันฟิตให้เราทำการเหลา มันฟิตเนาะฟิตหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวเราทำการ เหลาให้มันหลวมกว่านี้นิดนึงนะครับเพื่อเวลา สปริงดันด้านหลังมันจะได้ดันไปชนกับทุ่นนะครับ ได้ดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราลองเหลาสักสองสามทีครับเพื่อนๆเหลาไปกับกระดาษทรายนะครับเป็นกระดาษทรายเบอร์ละเอียด สักสามทีครับ ลองลองอีกทีนะฮะ ดีดีขึ้นไหม เอาอันนี้ดัน ดันมันลงสุดไหม สุดไหม โอเคครับเพื่อนๆลงสุดแล้วครับตอนนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกอีกด้านหนึ่งครับว่ามันโอเคไหม อันนี้เราค้างติดใส่ใส่ค้างมาเลยครับ ใส่ค้างมาเลยโอเคเรานี่ออก โอเคนะครับให้มันดันแบบนี้นะครับเพื่อนๆโอเคครับ ก็ลื่นปกตินะครับลองดันดูนะครับ โอเค เรามาลองเทสอีกข้างหนึ่งนะครับว่ามันปกติไหม ฟิตไหม นี่โอเคเนาะ อันนี้โอเคนะครับฟิตเอ่อพอดีนะครับ ไม่หลวมเอ่อไม่แน่นจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้ามันแน่นเกินไปเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ฐานไม่สามารถที่จะมาดันหัวทุ่นหัวคอมมิวได้นะครับ ให้ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะให้มันคล่องตัวแบบนี้นะครับโอเคครับ ตอนนั้นเดี๋ยวเราทำการตัด ถ่านเก่าออกนะครับให้เหลือทองแดงเดี๋ยวเรา มาบัดกรีกันนะครับ ครับต่อจากนั้นนะครับให้ใช้สาย ทองแดงนะครับพิน กับสายเก่าเลยแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเราทำการตัด นะครับ ตัดออกนะครับแล้วก็ ทำการบัดกรีนะครับ ยาวๆอันนั้นนะ เออ นะครับตัดออกนะครับแล้วทำการบัดกรีนะครับไอ้ตรงที่เราพินอยู่แบบนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราทำการบัดกรีนะครับ ต่อจากนั้นนะครับบัดกรีนะครับ ก็บัดกรีไม่ต้องเยอะนะครับบัดกรีปลายๆหน่อยๆก็พอครับเพื่อนๆนะ แช่ไว้แช่ จี้จี้แช่ไว้กับทองแดง แตะแตะทองแดงมาเลยให้มันซึม แต่มันจะซึมเข้าไปเองแตะมาทองแดง ให้ความร้อนทองแดงจี้จี้จี้ติดเลย โอเคครับเพื่อนๆ สลัดไป โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆแล้วเราก็ พับลงครับพับลง เอานุ่นพับลง พับลงเข้าร่องครับ โอเคครับนะ ก็ลักษณะการพับลงมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นครับเดี๋ยวเราเอาไปประกอบกันครับเดี๋ยวดูว่าหลังจากที่เปลี่ยนแปรงถ่านไปแล้วใช้งานได้ปกติไหมครับ หลังจากนั้นนะครับเราทำการขัดหัวคอมมิวนะครับสังเกตว่ามันดำปีเลยครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับขอบดำปีเลย นะครับเดี๋ยวเราทำการขัดโดยการพินกระดาษทรายนะครับเป็นทรงกลมแบบนี้นะครับเป็นกระดาษทรายเบอร์ละเอียดครับเพื่อนๆหลังจากนั้นให้เราทำการหมุนครับ นะครับหมุนไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ เหตุผลที่หมุนแบบนี้นะครับเพราะว่า หน้าสัมผัสของหัวคอมเนี่ยนะครับมันจะได้ สึกหรอเท่ากันครับ ถ้าเราไปถูทีละข้างนะครับการสึกหรอจะไม่เท่ากันนะฮะทำให้ center หรืออ การ สึกหรอเนี่ยนะครับแต่ละด้านจะไม่เท่ากันนะครับให้เราหมุนแบบนี้ครับเพื่อนๆ หมุนไปสักครู่หนึ่งนะครับ สังเกตว่าเริ่มขาวแล้วนะครับเดี๋ยวเราหมุนไปเรื่อยๆครับ นะครับ ตอนนี้นะครับใสแล้วนะครับ นะหลังจากนั้นให้เราทำการทำความสะอาดในส่วนของร่องนะครับร่องหัวคอมมิวนะครับจะมีร่องอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีเศษฝุ่นถ่านนะครับเข้าไป อุดนะครับตามร่องให้เราทำความทำความสะอาดให้เรียบร้อยโดยใช้เหล็กแหลมแบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับทำความสะอาด นะครับขูดไปแบบนี้ครับ ครับ โอเคครับเพื่อนๆนะก็ เสร็จนะครับเราทำการ นะครับประกอบกลับเข้าไปครับเพื่อนๆ ครับในกรณีที่ใส่ทุ่นไปแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับตัวนี้ตัวล็อกมันไม่สามารถที่จะล็อกได้เนื่องจากถ่านมันยาวไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราทำการนะครับ ฝน นะครับให้ถ่านเนี่ยมันสั้นลงนะครับสักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะให้มีระยะให้ให้สปริงด้านหลังเนี่ยมันกดในส่วนของถ่านได้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ช่างฝนดูนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆ <coughs> ทีนี้เทคนิคในการฝนเนี่ยนะครับให้วางนะสัมผัสให้มันตั้งฉากนะครับนะการสึกหรอของแปรงถ่านมันจะได้ เทคนิคในการใส่นะครับสปริงนะครับตรงนี้นะฮะเพื่อน นะอ่าขาขาสปริงตรงนี้นะฮะ ขาถ้ามองจากด้านบนเนี่ยมันจะมีขาอยู่นะครับ ในขาจุดนี้นะครับแต่โทษทีนะครับมันมองไม่เห็นอ่าขาจุดนี้นะครับจะต้องห้ามเลยนะครับ ห้ามเลยขอบนี้นะครับถ้าเลยขอบนี้มันจะใส่ไม่ได้ครับเพื่อนๆเพราะนั้นถ้าเราใส่ไปแล้วแล้วไอ้ขาสปริงตรงนี้นะครับมันเลยให้เราทำการฝนถ่านนะครับเข้าไปอีกนะครับฝนถ่านให้มันสั้นลงนะครับเพื่อที่จะสปริงตัวนี้จะได้ไม่เลยนะครับแล้วมันจะติดขอบนะครับติดขอบตรงขาที่เข้านะฮะ มันจะติดขอบมันจะติดขอบตรงนี้ครับเพื่อนๆนะฮะจะติดขอบตรงนี้ไม่สามารถที่จะใส่เข้าได้นะครับโอเคครับก็เป็นเทคนิคให้เพื่อนนะครับเวลาเราใส่จะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเคครับหลังจากนั้นให้เราทำการ ใส่เข้าไปเลยครับเพื่อนๆ กดข้างเออ โอเคกดข้าง สุดยัง สุดไหม หลังจากนั้นนะครับให้เราใส่ฝาครอบตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อนๆนะแล้วทำการยึดน็อตนะครับสามตัว ให้เรียบร้อยครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานำนะครับชุดมอเตอร์ตัวนี้กลับไปใส่ที่เดิมครับ เดี๋ยวเราใส่มอเตอร์เข้าไปเลยครับ ก็ในตำแหน่งเดิมนะครับ นะครับก็ให้ให้เข้าล็อกแบบนี้นะครับ โอเค ขันน็อตตัวล่างครับสองตัวครับ น็อตตัวนี้จะเป็นน็อตประคองเฉยๆนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้น็อตประคองเฉยๆนะครับไม่ไม่ต้องขันหลุดนะครับ ก็สำหรับเพื่อนเพื่อนช่างนะครับนะบางคนอาจจะลอง test มอเตอร์ก่อนเลยนะครับ ว่าทำงานไม่ทำงานนะครับ แต่สำหรับเราเทคนิคเรานะครับเดี๋ยว test ทีเดียวเลยครับเดี๋ยวเรามาลุ้นทีเดียวกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กเข้าไปครับเพื่อนๆเสียบปลั๊กตรงนี้เข้าไปฮะ แล้วก็ขันน็อตให้แน่น ขันนะจ๊ะ ครับ ย้ำน็อตให้แน่นนะครับตัวครับ ครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราปลดกระจกลงมานะครับอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราปรับกระจกลงมานะครับให้อยู่ในตำแหน่งเดิมครับเพื่อนๆแล้วเราก็ขัน น็อตล็อกนะครับสองตัวนะครับให้เรียบร้อยครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองมา test กันครับว่า กระจกที่เราเปลี่ยนไปนะครับแปรงถ่านมันทำงานได้หรือเปล่าครับอ่าเดี๋ยวให้ช่างกด สวิตช์เลยครับ โอเคครับเพื่อนๆขึ้นครับ กดงัดขึ้นครับ โอเคครับเพื่อนๆประสบสำเร็จครับเดี๋ยว โอเคครับขึ้นครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราประกอบกลับเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ติดแผ่นสายกันน้ำนะครับ แล้วก็ติดขายึดครับ ให้เรียบร้อย พร้อมส่งงาน โอเคครับ หลังจากนั้นครับ ติด สุดท้ายนะครับ ติดก็ไม่ยากครับเพื่อนๆนะฮะในจังหวะใส่กลับเข้าเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลองเทสดูอีกทีครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราเปลี่ยนแปรงถ่านไปแล้วนะครับ เอาลงครับ เอาขึ้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองดูครับออโต้ทำงานไหม ครับ ออโต้ทำงานปกติครับ เอาขึ้นนะครับ ครับ โอเคครับเพื่อนๆนะออโต้นะครับ โอเคครับออโต้ทำงานปกติครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับในการเปลี่ยนแปลงถ่านมอเตอร์กระจกไฟฟ้าด้วยตนเองนะครับวันนี้ช่อง Teeraput channel ก็ขอฝากความรู้ดีๆไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ